นะในคลิปแต่ละครั้งนะฮะ เราก็จะทำออกไปเพื่อที่จะให้ เพื่อนร่วมวิชาชีพเนี่ยไปใช้แก้ปัญหาต่างๆนะครับที่เกิดจากการปฏิบัติการทำงาน ท่านก็สามารถติดตามคลิปของเราได้นะฮะตอนนี้ก็ตั้งชื่อไว้ว่า กฤตสมบูรณ์สัมมนาเข้าไปใน YouTube ได้นะท่านก็ไปดู YouTube แล้วก็เข้าไปช่วยไลค์ช่วยแชร์แล้วก็ช่วย love ไอ้ love ไม่มีนะผมตั้งขึ้นมาเอง <laughs> นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ฝากด้วยนะครับว่าเราพยายามจะพัฒนาในด้านขององค์ความรู้บัญชีจริงๆแล้วก็สามารถที่จะไปแก้ปัญหาในตัวการปฏิบัติงานจริงของเพื่อนร่วมวิชาชีพเพราะบางทีเนี่ยบางทีผมเห็นงบการเงินของแต่ละท่านบางทีอาจจะเห็นโดยตรงหรือเห็นโดยผ่านกระทรวงพาณิชย์เนี่ยเพราะเราเข้าไปโหลดข้อมูลดูได้ถูกไหมเพราะมันเป็นข้อมูลที่เป็น Public เนี่ย เราก็เห็นว่างบการเงินเนี่ยมีปัญหา หลายๆจุดหลายๆระดับเพราะฉะนั้นในสิ่งต่างๆพวกนี้เราก็พยายามจะมาดูเหตุปัจจัยเหตุผลที่เกิดปัญหาต่างๆเราจะแก้ปัญหาอย่างไรเพราะฉะนั้นวันนี้ก็จะ ในเนื้อหาของหัวข้อวันนี้เนี่ยก็พูดถึงไปในเรื่องของการวิเคราะห์งบการเงิน ขั้นสูงเนี่ยก็คงจะไปดูถึงตรงที่ว่า ปัญหาที่งบการเงินที่นอกตลาดหลักทรัพย์ เป็นไงบ้าง ปัญหาของงบการเงินที่อยู่ในตลาดหลักทรัพย์และปัญหาที่โควิดที่เกิดขึ้นในปัจจุบันเนี่ยมันจะบั่นทอนศักยภาพของธุรกิจมากน้อยแค่ไหนธุรกิจตัวไหนที่จะมีผลกระทบโดยตรงต่อเจ้าตัวโควิดนะครับ สำคัญนะ ถึงขนาดกระทบต่อการดำรงอยู่ going concern ของบางธุรกิจได้เลยนะครับอันนี้ถือว่ารุนแรง หรือไปถึงขั้นที่เรียกว่าถ้าคุณเป็นสำนักงานบัญชีหรือคุณเป็นผู้สอบบัญชีรับอนุญาตนะครับปีนี้งบการเงินที่คุณจะเซ็นรับรองในปี63เนี่ย คุณอาจจะต้องมีวิธีการนะครับเปิดเผยหมายเหตุประกอบงบการเงินเนี่ยให้ชัดเจนไปเลยถึงความไม่แน่นอนของโควิดที่เกิดขึ้น อย่างน้อยๆหมายเหตุประกอบงบการเงินคุณต้องเปิดแล้ว1ข้อแล้วคุณก็ต้องไปปรึกษากับ auditor ที่ดูแลงบการเงินที่จะต้องเซ็นของคุณในแต่ละบริษัทว่า เพราะเจ้าโควิดเนี่ยมีเหตุการณ์สำคัญสำคัญเช่น มีมาตรการต่างๆที่หยุดการรับรู้ในการจ่ายชำระไม่ใช่รับรู้รายได้นะรายได้ยังรับรู้อยู่แต่เงื่อนไขการหยุดผ่อนรับชำระเนี่ย ถ้าโดยทั่วไปแบงก์ชาติเนี่ยออกมานะครับก็ให้มีการสามารถที่จะเลื่อนการหยุดผ่อนการชำระไปได้6เดือน ธนาคารออมสินออกมาต่อให้อีก3เดือนนะครับ ถูกไหมครับ ทีนี้มันไม่ได้จบแค่ตรงนี้นะครับ คุณอย่าลืมการที่หยุดจ่ายชำระเนี่ยดอกเบี้ยไม่ได้หยุดนะ ดอกเบี้ยมันเดินติ๊ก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 ตามวันเวลาที่เกิดขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นคุณต้องไปประมาณการต่อไปพยากรณ์ต่อว่าธุรกิจคุณเนี่ยยังมีขีดความสามารถที่จะ จ่ายชำระหนี้ในกลุ่มพวกนี้อย่างไรซึ่งมันก็จะสะท้อนออกมาในงบการเงินตรงนี้แหละครับคุณต้องกลับไปดูและวิเคราะห์งบการเงินให้เป็น ว่า คุณจะสามารถดำรงอยู่ได้อีกนานมากน้อยแค่ไหน แต่ไม่ใช่มีข้อร้ายอย่างเดียวนะครับ เจ้าโควิดเนี่ยมีข้อดีด้วย มีข้อดีด้วย ใครมองเห็นข้อดีของโควิดขึ้นมาปุ๊บนะครับ คุณอาจจะจุดประกายในการ เติบโตขึ้นมาอีกระดับหนึ่งเลยนะครับ